ปิดเกมสันขวานชูวิทย์สาวไส้ประวัติสุดอื้อฉาว ชูวิทย์หอบหลักฐานยื่นเสรีพิสุทธิ์กมธ.ปปช.แฉยับอดีตของสันทนะประยูรรัตน์สอบเส้นทางการเงินและทรัพย์สินติงจะตรวจสอบคนอื่นต้องดูตนเองก่อนย้ำยินดีให้ข้อมูลเต็มที่ นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้ายื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทสสและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยในฐานะประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบเพื่อขอให้สอบสวนเส้นทางการเงินของนายสันทนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลจากที่เห็นอยู่บ้านราคาแพงคนในครอบครัวมีรถหรูมีการใช้เงินทั้งๆที่ถูกให้ออกจากราชการโดยอ้างว่าทำงานต่างประเทศไม่ทราบว่าอยู่บริษัทอะไรเสียภาษีหรือไม่ สืบเนื่องจากที่ตนได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนายทุนจีนสีเทาซึ่งถือว่าตอนนี้เป็นวาระแห่งชาติจนวันนี้มีการออกหมายจับนายหาวเจ๋อตู้ถือว่าตนหมดภาระหน้าที่แล้วและยินดีมอบข้อมูลต่างๆที่แสดงถึงทรัพย์สินของกลุ่มทุนจีนสีเทานี้ ให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปทำหน้าที่ต่อ แต่ภายหลังจากที่ตนเปิดเผยข้อมูลได้ไม่นาน ก็มีนายสันทนะเข้ามาที่โรงแรมของตนและกล่าวอ้างว่ามีการมั่วสุมเสพยามีการอ้างเรื่องอาบอบนวดที่ตนขายไปเมื่อหลายปีก่อน วันนี้ตนจึงยื่นกมธ.ปปช.และเชื่อว่าการทำหน้าที่ของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จะมีความตรงไปตรงมาชัดเจน ทั้งนี้มอบเอกสารหลักฐานสาเหตุที่ราชการปลดนายสันทนะออกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งนายสันทนะได้ขออุทธรณ์แต่ฟังไม่ขึ้นจึงมีคำสั่งใหม่ให้ออกจากราชการเป็นการถูกต้องเหมาะสมแล้วจากนั้นมีการถอดยศเมื่อปีหกหนึ่งเหตุผลเพราะมีการเข้าไปแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่สนามบินดอนเมืองโดยหลังจากนี้ตนยินดีที่จะเข้ามาให้ข้อมูลกับกมธ.ปปช.ทั้งในกรณีที่ตนมายื่นหรือกรณีที่นายสันทนะจะมายื่นให้สอบตนก็ตาม ทั้งนี้ได้กล่าวถึงนายสันทนะว่าก่อนที่จะไปตรวจสอบคนอื่นก็ต้องดูเบื้องหลังของตนเองก่อนหมดยุคมาเฟียทำท่ากลางๆทั้งที่ไม่ได้มีหน้าที่ตรวจสอบใครเพราะถูกไล่ออกจากราชการแสดงท่าทีบุคลิกที่เป็นอันตรายต่อสังคมอย่างยิ่งส่วนตนเป็นลูกผู้ชายการต่อสู้ของตนไม่จำเป็นต้องอยู่ในสภาเหมือนในอดีต ตนก็ต่อสู้ได้จนวันนี้มีการออกหมายจับกลุ่มนายทุนจีนสีเทาสิ่งที่ตนพูดถือเป็นประโยชน์เมื่อมีคนมาขัดขวางมาป้ายสีตนจำเป็นที่จะต้องปกป้องตัวเอง อย่างไรก็ตามทราบข่าวว่าวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า นายสันทนะจะเดินทางมายื่นหนังสือที่นี่ด้วยเช่นกัน ตนก็จะรอ สังเกตมาหลายครั้งแล้ว เมื่อตนไปที่ใด นายสันทนะจะตามมาทีหลังเสมอ ตนจึงมีของฝากมาคือ เกมแกะน้ำตา ที่เป็นเกมในซีรีส์เรื่อง Squid Game ไปให้เล่น เพราะชีวิตนายสันทนะอยู่บนเส้นด้ายแล้ว อีกทั้งนายสันทนะไม่คำนึงถึงศักดิ์ศรีขององค์กรเก่า พฤติกรรมแบบนี้ตำรวจด้วยกันก็ไม่เอาด้วย และตนไม่ได้อาศัยสภาแห่งนี้มาพูดถึงพฤติกรรมของนายสันทนะ แต่ตนพูดถึงข้อเท็จจริง ขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวว่านายชูวิทย์ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ การเปิดอาบอบนวดก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย แต่อาจจะผิดเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ยอมรับนายชูวิทย์เป็นคนแน่ที่กล้าจะพบกับนายสันทนะเพื่อพิสูจน์ความจริง ถ้ามาสร้างปัญหาเมื่อไรภายในสภาก็เป็นหน้าที่ของตำรวจสภาในการดูแลความเรียบร้อย ซึ่งตนได้สั่งการไว้แล้ว อีกทั้งในพื้นที่แถลงข่าว ได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มอีกสามตัว และส่งมอบให้ตำรวจในท้องที่ดำเนินการต่อ ทั้งนี้มองว่าในต่างประเทศ ประชาชนกล้าที่จะพูดความจริงเมื่อเจอการกระทำความผิด แต่ประเทศไทยมีแต่ไม่อยากยุ่ง กลัวเกิดปัญหา กลัวทำให้บ้านเมืองไม่สงบเรียบร้อย ดังนั้นการที่มีคนมาแจ้งเบาะแสเป็นเรื่องที่ดี และอยากให้ไทยก้าวไปสู่จุดนั้นได้ เรื่องทุนจีน หากนายชูวิทย์ไม่ออกมาพูด ตำรวจอาจจะไม่ทราบเรื่องดังกล่าวด้วยซ้ำ ตนในฐานะอดีตตำรวจต้องขอบคุณนายชูวิทย์ และขอให้ประชาชนเลิกกลัวการพูดความจริง